ำเพราะทำที่สูง ยอมทนคนหมิ่น ปลายปีนเพราะนี่นางนุ่ง ห่วงแต่แม่ไม่มีข้าวหุง น้องนุ่งก็ยังเยาว์วัย จิตยังจำสั่งลำแม่มูล แม้นยังไม่ดับสูญ มีทุนลูกนี้จะไป ตั้งหลักปักแหล่งถึงแล้งเพียงใด สั่งลมลอยบอกลอยเอาไว้ คอยได้ให้คอยหน่อยนะ กรรมกรแน่นอนจะไม่ตกต่ำ หลายคนเย้ยคำตกไม่ต่ำเพราะทำที่สูง ยอมทนคนหมิ่น ปลายปีนเพราะนี่นางนุ่ง
ห่วงแต่แม่ไม่มีข้าวหุง
น้องนุ่งก็ยังเยาว์วัย จิตยังจำสั่งลำแม่มูล แม้ยังไม่ดับสูญ มีทุนลูกนี้จะไป ตั้งหลังปักแหล่งถึงแล้งเพียงใด สั่งลมลอยบอกลอยเอาไว้ คอยได้ไม่คอย หน่อยนะ
สวัสดีลุงบัวคนแก่ด้วยนะครับ ลุงบัวมาทักทายพี่น้องทางแฟนเพจดึกๆนะครับยังไม่นอนนะลุงบัวนะ <laughs> คุณเยาวลักษณ์ยังอยู่ไหมพี่หมอน ยังอยู่ครบนะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเผลอแป๊บเดียว ตีหนึ่งกว่าแล้วพี่น้องเวลาที่เมืองไทย เวลาที่เมืองไทยตอนนี้ตีหนึ่งกว่าๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบอกให้ทราบพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะ อยากจะทราบเวลาเมืองไทยตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตีหนึ่ง 34 นาที ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ โปรแกรมหมุนติ้วๆแล้วนะครับ ไม่ไปแล้วนะครับ เปิดเพลงไม่ไปแล้วพี่น้องโปรแกรมหมุน <laughs> เกิดจากอะไรนะรอก่อนนะครับ เปิดไม่ได้เขาบอกว่าเปิดไม่ได้นะ เกิดจากสาเหตุอะไร โอ้ย อ้ายเอ้ยเจ้าสไลลืมทิม แก้วตาไปหมองเก่า ลืมคนที่เคยหักเจ้าอยู่ริมโค้งตะฟังโขงบ่อ้าย เกือบเปิดบ่ได้ สาวซ่านาเพจ บ่มันหลับไปเฝ้าเทวดาแล้วล่ะบ่ บอกอ้ายลืมพี่ที่ธาตุพนมแน่ ฟังกับพี่กับน้องสุผู้สุคนเด้อเด็กๆว่าซั่นว่า
สายลมบอยโบกเมื่อคราหน้าหนาวคิดถึงเดคิดถึงคราว ก่อนเคยมีสาวเคยเฝ้าสุขสม นัดพบกัน ที่งานพระธาตุพนม เจ้าทิ้งสัญญาตามลม หาเขาลม ย้อนคนขี้ลืม สัญญาครั้งเก่าก่อนเฮาจากกัน ริมฝั่งโขงคืนมีพระจันทร์แสงนวลนวลอ้ายครวญเพลงปลื้ม เจ้านั่งฟัง ออดอ้อนช่างหวาน บัดนี้เจ้าทำมาลืม อ้ายยืนซึมเจ้าทำแสบสวง ตัวอ้ายเฮ็ดหยัง ฉันสั่งเจ้านาสิบอ
บ่น่ากลับกลอ
บ่น่ากลับกลอ บอกอ้ายแล้วทำเป็นลวง งานองค์พระธาตุวาดหวังคงมีน้องควง แต่แล้วต้องน้ำตาร่วง บอกห่วง อ้ายเลยอนง